นี่ครับเรา
ลูกอะไร
จะมาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกนะครับกับธรรมชาติแล้วก็ผมมีโปรเจกต์ครับว่าจะมา หากางเต็นท์แล้วก็ มาหุงหาภายในป่าสักคืนหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับนี่คือมะเดื่อ เราจะมาจิ้มพริกได้
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ เนี่ยจิ้มพริก ไป ลุยลุยลุย ฟังได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ
ๆได้ยิน <laughs> อุ้ย
โอ้โหหินเลยนะ
โอ้โห
เห็นไหม
เอะดูเถาวัลย์ดิ นี่ไง
โอ้ สวยนะ
ใช่ หินอันนี้เถาวัลย์ เถาวัลย์ไปทางนู้นใช่ใช่
ใหญ่เนาะ น้ำมัน
ตรงนี้ส่วนหนึ่งของภูเขาเขาใช่ไหมเอ๋
น่าจะเขาไม่รู้ไม่เคยมา
ภูเขา ภู
ครั้งแรก เห็นได้ไหม
ได้ อ๋อ ขอโทษ
วันนี้มากับช่างภาพครับ ช่องครัวต้นอ้อครับ เห็นไหมได้นะโอเค
ได้อยู่
ไป โอ้ยใหญ่เลย โคตรใหญ่หินว่า
หินใหญ่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
นะครับ นี่เจอน้ำตกแล้วเจอน้ำตกแล้ว เจอห้วยแล้ว
เจอห้วย
โอ้ ออกเลยเนี่ย ไม่ลงไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้ทางตัน
ต้องไปนู้นข้ามสะพานตรงนี้
อ๋อทางนี้ได้
ข้ามสะพาน ไม่หยุดวันนี้สดๆ
อันนี้ไม่ต้องลงได้ ต้นไม้แค่นี้แต่อยู่ วิทางนี้ยากกว่า ตายแล้วพ่อพามาโจทย์ยากแล้ว
โอ้ยได้อยู่
โอ้ โครงสร้างได้ดีแน่ อยู่ฝั่งนี้แหละไม่ต้องไป
สะพานนู่นไงไป
สะพานนั้นมัน
มาข้ามไปก่อน
ลื่น
ลงไผ่ โอ้ยแข็งแรงอยู่อ่ะ
ไม่ได้ว่าไม่แข็งแรง
มาข้ามมา ไม่เอาจับนี่ก่อนหัวท้ายเนี่ย อ่ะ
ไม่ลอง
ไม่จับไปให้เพื่ออะไร
กล้าเลย
มาดิ
ไม่กล้าเดิน
มา เราตรงนี้นะ ไป ช่างภาพไม่กล้ามาแล้วเรามาเอง ไม่ลื่น ไม่ลื่นจริงๆ ยอดยอด โอ้น้ำใสเลย
เป็น
ข้างล่างสวยนะ
ลำธารธรรมชาติเนาะ
ครับ
เห็น
ไม่กล้าเดินไปหรอก
เอ๋ไม่ต้องเดินเอ๋
มืดอยู่
เอ๋ไม่ต้องเดิน
สวยนะ
เดี๋ยวไปเก็บบ้านแม่หรอกไม่ต้อง
นี่วิวสวยมากเลยอ่ะ
สวยสวย
ไปนู่นนะ ไปน้ำตก โอ้สวยเลยอ่ะ นี่ครับสุดยอดเลยตามห้วยไป เราเจอ สถานที่ น่าจะแคมปิ้งได้ครับ เนี่ย มีหลายที่เลย สวยๆ เราเจอแล้วได้ที่แล้ว นี่แหละมาค้างแคมป์สักคืนหนึ่งนะ ตั้งแคมป์สักคืนหนึ่ง ข้างหน้านู้นแหละไปดิ โอเคครับ สวัสดีครับ บ่อนี้มีปลาแน่นอน